บนเครื่องบินลำหนึ่งนะครับ มีผู้โดยสารอยู่สี่คน ประกอบไปด้วยหนึ่งตำรวจ สองนักธุรกิจ สามพระ แล้วก็สี่ลูกเสือนะครับ เผอิญว่าขณะบินอยู่เครื่องบินเกิดเหตุขัดข้องครับ แต่ว่าร่มชูชีพอ่ะดันมีอยู่แค่สามอัน ก็เลยทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ แย่งร่มชูชีพกัน ในขณะที่แย่งกันอยู่ครับ ตำรวจก็พูดขึ้นมาว่า ขอร่มชูชีพให้ฉันก่อน เพราะว่าฉันเป็นตำรวจ ถ้าเกิดว่าฉันน่ะไม่อยู่ แล้วใครจะช่วยประชาชน ตำรวจก็เลยคว้าร่มชูชีพครับแล้วโดดลงไปฟิว ขณะนั้นครับสามคนที่เหลือก็แย่งกันอยู่ครับ ก็แย่งร่มชูชีพกันอยู่ นักธุรกิจก็เลยพูดออกมาว่า ขอร่มชูชีพให้ฉันก่อน ฉันเป็นนักธุรกิจนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่อยู่เนี่ย ใครจะช่วยบริหารจัดการธุรกิจในประเทศนี้ นักธุรกิจก็เลยคว้าร่มชูชีพครับ แล้วก็กระโดดตามตำรวจไปปิ้ว ทีนี้ครับ ก็จะเหลือแค่พระกับลูกเสือนะครับ พระก็เลยพูดมาว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งเอาร่มชูชีพโดดลงไปเถอะ หลวงพ่อว่าแก่แล้ว ยังไงหลวงพ่อก็ต้องตาย หนุ่มลูกเสือก็เลยพูด กลับไปว่า หลวงพ่อไม่ตายหรอกครับ ยังไงหลวงพ่อก็ไม่ตาย หลวงพ่อก็บอกว่า ยังไงฉันก็แก่แล้ว มันก็ต้องถึงคราวตายสักที เอ็งกระโดดลงไปเถอะ อายุยังน้อย ลูกเสือก็พูดกลับมาอีกครับว่า ไม่ตายครับ ยังไงหลวงพ่อก็ไม่ตาย <laughs> ด้วยความสงสัยครับ หลวงพ่อก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วทำไมถึงจะไม่ตายอ่ะ ลูกเสือก็เลยบอกว่า เมื่อกี้เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามีใครอ่ะคว้าเป้ลูกเสือผมโดดลงไปแล้ว